ลำดับต่อไปเดี๋ยวเราก็จะได้ร่วมกันเจริญสติเจริญสมาธิ เป็นการปฏิบัติบูชา น้อมถวายเป็นพุทธบูชาเหมือนกับที่เราได้ประพฤติปฏิบัติทุกวัน สำหรับวันนี้ก็ล่วงเลยถึงวันศุกร์ที่ 27 เดือนตุลาคม พ.ศ. 2566 ตรงกับวันขึ้น 13 ค่ำ เดือน 11 อีก 2 วัน วันที่ 28 วันที่ 29 ก็จะเป็นวันปวารณาออกพรรษา ช่วงไตรมาสสำหรับพระภิกษุที่ได้ จำพรรษาครบโดยไม่ขาดพรรษาก็สามารถที่จะ เมื่อหลังจากภาวนาเสร็จแล้วก็จะมีสิทธิ์ในการรับกฐินพระทุกรูปที่อยู่ในอาวาสก็มีสิทธิ์ โดย การละครั้งหนึ่งครั้งเนี่ยปีละครั้งจะมีครั้งหนึ่งพระพุทธเจ้าก็ได้ทรงอนุญาตให้พระภิกษุหลังจากจำพรรษาแล้ว เมื่อมีพระเก่า เมื่อมีพระใหม่ เข้าจำพรรษาช่วงไตรมาส อาจจะมีผ้าชำรุดทรุดโทรมผ้าเก่าหมองคล้ำ หรือว่าผ้าขาดกระลุกกระลิ่งนี่แหละท่านก็อนุญาตให้แสวงหา ในหนึ่งเดือนภายในหนึ่งเดือนก็ไปหา มาแล้วก็มาช่วยกัน นำหรือว่า ช่วยกัน ปัดกาดตัด เย็บย้อมแล้วก็เลือกพระภิกษุที่ มีคน มีสามารถที่จะ ทำกฐินฐานะกิจ ให้ลุล่วงไปได้ผู้ทรงธรรมทรงวินัยทรงกติกา มีครบกติกา ผู้มีสติปัญญาผู้มีความสามารถลงดูของพระกฐิน ภายในหนึ่งเดือนก็เป็นการละครั้งการละครั้งก็คือปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งไม่สามารถที่จะทำซ้ำได้เหมือนกับพระบา กฐินนี่ก็มีปีละครั้ง เมื่อ พระภิกษุได้ทำการกฐินเรียบร้อยแล้วก็จะได้รับอานิสงส์5 อย่าง ที่เรา ได้เรียนศึกษากันมาเนี่ยถ้าเกิดไปโดยไม่บอกลาสัง คณะโทษได้เก็บผ้าสำรับได้แล้วก็อยู่วัด จนจาก ไตรจีวรครบ3ผืนได้3 4 5วันที่5อะไรนะครับก็ได้ เมื่อได้อานิสงส์ เมื่อได้อานิสงส์แล้วการกฐินแล้วพระภิกษุที่อยู่ในอาวาสร่วมอนุโมทนากฐินก็ได้รับอานิสงส์เหมือนกัน แล้วก็ยืดไปอีก4 เดือนถึงเดือน 4 แรม15 ค่ำเดือน 4มันจะหมดอานิสงส์ท่านก็ทอดผ้าไปอีกตั้งแต่ออกพรรษาโยม นับไปนับไปก็แล้วอีก4 เดือน3 เดือน 4 เดือน เป็นการผ่อนผันทางพระวินัย ก็ไม่มีอะไรมากมายก็เป็นการเปลี่ยนผ้า ที่เราใช้มาขาด ทะลุไปเก่าหมองช้ำพระพุทธองค์ท่านก็คอยให้เราเนี่ย ได้เปลี่ยนอย่างน้อยก็ปีละครั้ง แต่ส่วนมากพระที่ท่านเห็นพอพระไตรจีวรเก่าอยู่ท่านก็ ใส่3 ปี 4 ปีพอรู้แล้วก็ขาดเรื่องเลยก็ยัง เป็นคนคอยท่านก็ไม่อยากเปลี่ยนท่านก็ได้ ปากแล้วปากอีกย้อมแล้วย้อมอีกใช้ให้มันคุ้มท่านก็ไม่อยากเปลี่ยน ตาม จริตนิสัยของแต่รูปแต่ละองค์ ท่านก็มีแต่วันนี้ผ้าไตรจีวรมันก็ เกิดขึ้นมาก ไม่ ลำบากในการแสวงหาเหมือนกับสมัยพุทธกาลเพราะว่าทุกวันนี้เอกลักษณ์ของพระเราก็เกิดขึ้นเยอะ ผ้าไตรจีวรก็สะดวกสบาย เยอะย้อมมาสำเร็จแค่ผืนทุกผืนฐานใช้แล้วก็ของ ก็สบายอีกแบบนึง ทุกวันนี้เราก็จะเห็นว่ากฐินมันก็มีในเรื่องของ ตั้งแต่มหากฐิน จุลกฐินกฐินน้อยกฐินใหญ่กฐินเล็ก จุลกฐินและกฐินอย่างเดียวก็กฐินที่มีผ้า อย่างเดียวไม่ค่อยมีบริวาร เราก็ทำ ทุกวันนี้ประเพณีกฐินนี้บางอย่างก็มีการ ผิดพลาดคลาดเคลื่อนเลื่อนไปหลายสิ่งหลายอย่าง ถ้าเราพูดตามความจริงในเรื่องของกฐินก็มีแต่เรื่องการเปลี่ยนผ้าเป็นหลักเรื่องวินัยอะไรเรื่องของพระ แต่ในวันนี้ก็มีโยมก็เข้ามาเกี่ยวข้อง เข้ามาทุกวันนี้โยมก็เป็นพระพระบาปให้กับพระภิกษุเราพระภิกษุเราก็ต้องลำบากทุกวันนี้เป็น ผ้าไตรสำเร็จรูป สำเร็จรูปก็ ง่ายเราไม่ต้องเสียเวลาไปตัด วัดเย็บย้อมอะไรให้มากมายเราถึงถวายเสร็จแล้วก็ ทำสังฆกรรมวินัยกรรมในสีมาแล้วก็สวดมอบพระให้อธิษฐานขึ้น อธิษฐาน ของพระก็จบ มันก็ไม่มีอะไรมากมายแต่พระสายปฏิบัติท่านก็ยังครอง รูปแบบในการตัดผ้าแบบโบราณอยู่แต่ทุก วันนี้มันก็มีการที่ค่าเพิ่มอำนวยความสะดวกก็สบายขึ้นเยอะนะแต่เราก็ต้องไปเรียนศึกษาในเรื่องการตัดผ้าไตร การตัดจีวรการตัดสังฆติหนึ่งชั้นสองชั้นต้องเป็นขัน มณฑลอากาศมณฑลตุชีพวก พระตุชีพวกนี้แล้วก็มาว่า ก็จะเป็นพระไตรต่อกันเป็นขันเป็นขันกับขันนายที่พระอาจารย์ทรงให้พระนองออกแบบให้เราได้ฟังตรงนี้เราต้องถ้าใครอยากเป็นก็ต้องศึกษาเรียนรู้ ในเรื่องของกฐินหลังจากนั้นก็ทุกวันนี้เราก็จะเห็นว่าญาติโยมเขาก็เป็นเรื่องของบุญกินบุญที่บุญกันศาสนา บุญก็เลยไม่หากันไป เรื่องเงินเรื่องทองพระเราก็พอได้ มาสร้างกุฏิวิหารศาลาสร้างโบสถ์ที่อยู่อาศัยมาบำรุง ทุกวันนี้ก็ได้เห็นกันเยอะเหมือนกันบางวัดบาง สถานที่บางวัดก็ไปขอความจริงขอไม่ได้ไม่ได้ความผิดไปพูดที่เองก็ไม่ได้ แต่คนเขามาถวายก็ต้องทำยังไงก็ได้เราจะมีส่วนรู้เห็นเขาไม่ได้เป็นการน้อมรับเข้ามาสู่ตัวสู่ตน พระทุกวันนี้ถ้าไม่ได้ศึกษาในเรื่องธรรมในเรื่องวินัย ในเรื่อง ของกฐินอย่างจริงจังก็จะมองเห็นในเรื่องของเป็นประเพณีเป็นเรื่องที่ไม่ให้ความสำคัญเป็นเรื่องการหาเงินหาทองมาใช้จ่าย บางรูปบางองค์บางท่านนี่ก็ เขาเรียกว่า พอใจในการก่อสร้าง เงินยังไม่มา ของยังไม่มาก็เซ็นไว้ก่อนแล้วบางปีหลายปีก็เป็นมาวัด พระภิกษุเราถ้าเราจะมองแบบง่ายๆเรื่องย่อยง่ายๆก็มีสามสอ สามสอนี่แหละแล้วแต่ใครชอบ ใครจะเป็นดูเราสังเกตว่าทุกวันนี้ เรามีอยู่สองมากกว่าพระภิกษุเราทุกวันนี้ สอที่หนึ่งที่กล่าวถึงเนี่ยเมื่อได้เงินได้ทองได้กฐินได้พระป่ามาแล้วก็เป็นสอสร้างสอสร้าง ของโลกท่านมาก็ ติดหนี้ค่าวัสดุก่อสร้างไว้ นะท่านก็เซ็นไว้ก่อน200,000 300,000เปลวมาก่อนแล้วก็ บอกว่าเดี๋ยวได้กฐินเดี๋ยวได้พระป่าจากนั้นส่วนนั้นมาทีละ เนี่ยเงินไม่มี ของไม่มาไปเซ็นไว้ก่อนเราเห็นรอพระป่าก็ของพระเราอยู่ได้เพราะกฐินอยู่ได้เพราะพระป่า บำรุงวัดวา อาราม อะไรส่วนที่หนึ่งมาแล้วก็พอใจในการก่อสร้าง ถ้าเราเป็นจริงสร้างเองก็ดี ในส่วนที่เป็นของสงฆ์วัสดุก่อสร้างที่เราซื้อมาไปบอกมาบางสิ่งอย่างก็ไม่ได้ของวินัย ถ้าเราไปทำเอง ท่านก็ให้ทำเองท่านก็กำหนด ยาวเท่าไหร่กว้างเท่าไหร่ทำเองทำเองก็ดีก็ทำเองก็ดี ถ้าเราไป ทำเกินตามที่พระพุทธเจ้า บัญญัติไว้ครับของความอาบัติสังฆาทิเสส ในเรื่องการก่อสร้าง ทุกวันนี้ก็ ความจริงเรื่องการก่อสร้าง อย่างน้อยเราจะสร้าง เราต้องให้สงฆ์ไปแสดงที่นะครับสงฆ์ไปแสดงสิ่งที่เราสร้างที่อยู่อาศัยเอง ต้องแจ้งต่อสงฆ์ พระภิกษุผู้รู้มีความสามารถต้องมาแจ้งต่อสงฆ์ มาบอกต่อสงฆ์นะครับขอกล่าวว่า ผมมีความประสงค์จะสร้างตรงนั้นตรงนี้ส่วนกรรมวาจา ให้ ทางสงฆ์รับทราบสงฆ์ท่านเป็นสงฆ์ผู้ฉลาดผู้มีความสามารถสามรูปสี่รูปไปตรวจพื้นที่ ไปตรวจพื้นที่นะ ไปตรวจพื้นที่ดูว่าตรงนั้นเนี่ย มันมีสัตว์ร้ายหรือเปล่ามันมีที่อยู่อาศัยเบียดเบียนสัตว์หรือเปล่า พอที่จะก่อสร้างเกิดความอันตรายท่านก็จะ นำมา ไปตรวจสอบแล้วก็บอกประสงค์ รอมากไม่ใช่สร้างทุกวันนี้ ทุกวันนี้ก็ไม่ค่อยรักษาวินัยกันอยากสร้างอะไรก็ไปคิดเองเลยครับคิดเองจัดการเองดูแลเอง มันก็ไม่ค่อยถูกพระวินัย บางทีก็เขาก็ถือกันทำเสร็จแล้วเป็นปริวาสกันแต่ทำตัวเองต้องถวายสังฆาทิเสสก็ทำคืนแต่นี้ก็ยังดีนะครับแต่บางทีส่วนมากสร้างแล้วทำแล้ว อยู่อาศัยครับ ถ้าเป็นมติเนี่ย ในมติ ของ การเลขาธิการมติท่านบอกให้ทุกทีเลยนะแม้แต่เงาไปอาศัยก็ไม่ความท่านก็ให้ แต่ ในกรณีนี้ ส่วนมากเขาจะไม่ค่อยใช้กันเขาจะไม่ใช้กัน เขาก็ อารมณ์กำหนดถ้าเป็นบางสิ่งบางอย่างพระเราเทศน์ไม่มากไปทำแล้ว สร้างไว้แล้วผู้ทิ้งโดยไม่รู้บางทีก็อาจจะมีปัญหากับญาติโยม บางทีก็ออกเงินออกทองมาซื้อเหล็กซื้ออิฐหินปูนทรายก็จะมีปัญหากันเขาไม่เข้าใจเรื่องวินัยถ้าเราทิ้งเนี่ยก็จะมีการทะเลาะกันโยมก็ แจ้งความจับ ว่าทำลายของสงฆ์อีกนะก็เป็นเรื่องแต่ท่านไม่ค่อยนิยมนะครับในเรื่องมติเรื่องนี้และอย่างการแก้นี้ท่านก็ให้นัยยะไว้ ว่า ให้หาเจ้าของ สละคืนให้กับโยม ให้กับโยมให้ญาติพี่น้องใครก็ได้หรือว่าคนที่ดูแล ลานหรือว่าพระมคทายกคนดูแลวัดวาอารามก็ได้ สละคืนให้เขาแล้วก็ให้เขากลับมาถวายคืนให้กับเราเราก็ใช้ ก็มีวิธีแก้นะในเรื่องของ ครอบเมีย ในเรื่องของหนึ่งสองนะครับเราก็พอใจในการสร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างกุฏิ สร้างพระพุทธรูปสร้างตรงโน้นตรงนี้อันนี้ก็ดีก็เป็นพระปฏิมากรรมเขาเรียกว่าพระนวกรรม สร้างทำงานก่อสร้างตลอด ปีตลอดชาติ เรียกว่า ทุกสิ่งทุกอย่างทำเองจัดการเองหมด ทุกวันนี้ก็มีเยอะแยะนะมีเยอะแยะแต่เราก็ไม่ว่ากันก็แล้วแต่ใครจะชอบทำอะไรยังไงยังไงเราก็พยายามรักษาวินัยกันไว้นะครับ อันนี้ก็คือสอสร้าง สอที่สองก็คือสอสวด สอสวด สอสวด สอสวดเราจะเห็นในงานพุทธาภิเษกพิเศษ หล่อพรหมหล่อพระสร้างพญานาคสร้างรูปปั้นก็นิมนต์กันไปสวดไปเสก สวดเดินสายสวดกัน เราเห็นโซโหโยมพระควันตังนวาระมีไล่มาตั้งแต่ พระพุทธเจ้าของพระพุทธเจ้าเรียนนะของพระพุทธเจ้าพุทธคุณพระธรรมคุณสาธยายเป็นเรื่องเป็นราว เกี่ยวกับคุณงามความดีของพระพุทธเจ้า มีการสวดมนต์บทที่นั่งปก ปกลงปกเสกเนี่ยนะครับก็สายเสกสายเสก เราก็เข้าใจว่าเป็นเรื่องที่อิทธิฤทธิปฏิหารเรื่อง ไปทางเรื่องเครื่องรางของขลัง เมตตามหานิยมแล้วก็เป็นกลุ่มสายนะครับเป็นกลุ่มสายกัน สายสวด